สวัสดีนะครับทุกท่านนะครับเดี๋ยววันนี้เรามาลุ้นสลากกินแบ่งรัฐบาลพร้อมกันนะครับว่าเลขไหนจะออกนะครับเตรียมเฮเตรียมเฮ
บาทบ่ถือ
เตรียมเฮนะครับ เตรียมเฮนะครับเตรียมเฮ
ไอ้คลิปนี้ส่งให้คุณเลย
เตรียมเฮนะครับ
ให้เตรียมพี่กันแล้ววะ
เตรียมเฮนะครับตอนนี้ก็เลขหน้า3ตัวนะครับ
861ครั้งที่หนึ่ง
เลขหน้าเลขหน้าเลขท้ายแล้วก็เลขที่1นะครับ เลขท้าย2ตัวรางวัลที่1นะครับ
เมื่อกี้มีแปด
3 1
มันมีแปดมาหลาย
มี 8โผล่มาแล้วนะครับเลขหน้านี่มีแต่8เลยนะครับคอยดูนะครับ เดี๋ยวเราลุ้นกันนะครับเราลุ้นกันนะครับ เต็มคองนะครับเต็มคองเต็มคอง เต็มคองนะครับเต็มคองเต็มคองเต็มคอง
ไหน
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับ
อันนี้318นี่ไหม
เดี๋ยวลุ้นกันนะครับลุ้นกัน ลุ้นกันอันนั้นเลขหน้าไม่มีไม่เป็นไรนะครับเราลุ้นรางวัลที่1อย่างเดียว
มันอัต4114เลยตัวนี้
รางวัลที่1เอารางวัลที่1นะครับรางวัลที่1รางวัลที่1ลุ้นไปพร้อมกันนะครับหัวฟูนะครับตื่นมาลุ้นหวยนะครับหัวฟู ลุ้นไปพร้อมกันนะครับ ตัวนี้เลขท้ายนะครับเลขท้ายไหนเลขหน้าออกกันเลย
เขียนหลายตัวพูด
ไหน เลขหน้า861 318
เลขที่ออก
อันนี้เลขท้ายนะครับ เลขท้าย3ตัว
0โอ้เลข 57 โอออกหลาย
057 โอ้ 057 057 นะครับ
มาเอามานี่เขียนไว้
057เขียนใส่กระดานนี้ดีๆเอานี่
ไอ้เสียวแห้งเลข 58
เออเดี๋ยวมันค่อยลอกเอา
ข่อยบ่ได้เอาอีบานว่ามันเต็มค่ะ
057นะครับ
ก็เดี๋ยว
โอ้
ข่อย จักข่อยก็บ่ฮู้กันว่าข่อยซื้อหลายโตอยู่ข่อยก็ข่อยซื้อหาแต่ข่อยจะข่อยตัดบ่ได้ตัด
ธรรมดานะครับลุ้นเป็นธรรมดานะครับลุ้นนะครับนะ
เลขมันเต็มข่อยเลยบ่สนใจน้ำมันคือกัน แต่ข่อยมันเต็มแต่ว่าคนอื่นอาจสิบ่เต็ม
8 6 1เอา ฝาหายไปไหน
คนข้างหลังหน้าดำไหมครับ
3 1 8
เอาให้หลายคนมันคือรุ่น
หน้าขาวเลย
5
หน้าขาวเลยละกล้อง
รุ่น
7
งาม
หวยรุ่นหวย
รุ่นหวยนะครับรุ่นหวย รางวัลเลขท้าย2ตัว
หน้า
กล้องเขา ออกไปช่องเป็ดช่องเก้าเขาจะว่าข่อยบ้านนี่
ท้าย
บอกก็รุ่นหวยก็จะเป็นยังไง
อ้าวอันนี้เลขหน้านะครับเลขหน้าเลขหน้านี่มันออก861 318
หากล้องนี่ไปกล้องนั่นอีกแล้ว
057ต่อไปเลขท้าย ตัวที่นี่นะครับก็ดูว่าตัวไหนจะมานะครับ
ไปอะไรกัน
เลขท้าย3 ตัว
เลขตัวครั้งที่ 2
แต่เขาได้
เลขท้าย
ครับ
ทุกเทือนแล้วล่ะได้บ่หลายได้น้อยก็ยังว่า
8มาเยอะจังเลยนะเนี่ยไม่ใช่8จะมา
โอ้
817
817
โอ
น่าเห้ลาบ่ถือซ้ำ
เอ้ย
818ของน่าเหลา
817 โอ้โห
817นั่นพี่โกว่า
เอ
โอ้
้
ย
ย
8มา
817
ยังว่าเขามักเลข
มาแล้วครับ 817โอ้ยเสียใจ
ของน่าเหลา
817
ดิเสียใจด
818
ิ
ตกไกลเลย
เพราะว่ามักเลขหลักแปดยังว่าเนาะ
817 ตกไกลเลยครับ โอ้ย
แต่แม่
โอ้ยมีแต่117เนาะ เนาะ
878
เอ้ย817วันนี้แม่
817มีแต่117นะครับ
เวลาเลขที่ออก
โอ
เออมี
817
้
แต่6161มีแต่18
จักอีหยัง
ย
ขันผู้จดใส่ละเขียนเบิดทุกอัน
17 โอ้ย จะเป็นลม
มีแต่117เฮ้ย817มีแต่117
2กับ5โอ้ กูสิเป็นลม
เลขท้าย 2ตัว
เลขสิออก 85กูเลยจะเป็นลม
มันแปดมาเถอะ
เออ
มีแต่คนบอกว่า8จะมานะครับคอยดู8จะมาตามคาดไหมครับ8จะมาตาม
โอ้ย
แปด
คาดไหมครับ
ประมาณมีแปดชั่ว
กล้องมันนี่งามว่ะ
กล่องตัวบ่
หน้าฉันมันเกี่ยง
<laughs> แสดงว่าสิถือเลข
หน้าฉันมันใสมองๆก็สิมีโชครับทรัพย์บนล่างโตเต็ง
แมนบ่ 14ขอให้เป็นล่างนะครับ14ขอเป็นเลขท้าย2ตัวนะครับ
มีหนึ่ง มีหนึ่งหนึ่งนี่มีแท้แต่ไม่รู้อยู่ล่างอยู่บน
ตัวไหนนะครับตัวไหนนะครับ
หัวใจเต้นตุบตับตุบตับ
ฮะ เลขท้าย2ตัว เลขท้าย2ตัวใจเต้นตุบตับ
ใครจะได้เฮใครจะได้หน่อย
16
เกือบ400อีกคือเก่า
มันต้องติดแปดเพราะว่ามันไม่ทันได้หมุน ลูกปิงปองใหม่มันแปดมาเถอะ
เลขที่ออก
มันลองซองสิถือก็ดอก
เลขที่ออก
81เด้อ81
ว้า
39
39
โอ้โห
ย
วัดกุดแห่
เขาอีหลี
วัดกุดแห่เข้าจริงๆนะครับ
เอ้ย
39
โอ
39 ได้
ได้
้
20 บาท
เอาได้ 10
โอ้
โอ้เขาได้ 30 บาทติงลิง
บาท
โอ้โ
ติงลิงติงลิง
มึงได้เอาไหม
ห
ติงลิงติงลิง 39
กี่นี่
ถูกนะครับผมเอาวัดกุดแห่กับเขาอยู่นะครับ
อีหลี ได้
เพราะกูว่านอนไปนอนมาไม่
<laughs> วัดกุดแห่
20 บาท
ถูกกันมา
อันที่แรกเลยนะ
เดี๋ยวเขาว่าไม่ถูกแต่เสาไฟฟ้านะครับวัดกุดแห่
ว่าเขานอนเบิ่งเลขนะมันให้9393เบิดทุกเจ้าแหมเขาเลยลุกไปซื้อน้ำเขา10
ตัวนี้
บาทได้ค่าเลขแล้ว
อันก้อนนั่น
ก็ได้ทุนนะครับ
ตาย
อันก้อนกันซื้อแล้ว
ตายอย่างเขียดกู
โอ
เล้ขออกกันสิตายอย่างเขียดแล้วเลขอันมืดเนาะ
คอยบอกเขาเบิดทุกห้อง
อันก้อนได้
539 593 ไปถามก็บอกว่า 539
วัดกุดแห่เข้านะครับวัดกุดแห่
เลขดังออก
97
บอเขาเห็นเลขอยู่หันแหม
ว่าแล้วเลขดังมันถ้ามันกุดแห่เข้ามันต้อง14 กุมภาหลุด
เจ้าเห็นบอ เลข
โอ้ได้20 บาท
ยกอันนั้นแหมยกหินนั่นแหม
โอ้ ถูกนะครับถูกนะครับผมได้นะครับ 39นะครับ
มือเจ้าที่ไปบ้านนะ เจ้าว่า
ของอัน
39ผม
เห็น
40 เงินสด
ได้นะครับแต่ว่าได้นิดหน่อยนะครับได้นิดหน่อย 39นะ
ได้20 บาท
ได้ 10
ครับ
โอ้ยระวัง
บาท
ได้นิดหน่อยนะครับ
นั่นอาซิน
อ้าวกุดแห่นะครับก
มันเป็น
คุณแห่ออก 39 สาธุ
สาธุนะครับ
แนวบำรุงน่ะ
เล
เลข
ขอาจารย์สมศรีเข้าจริงๆครับ9339
วิ่งสลายฝาก ได้จังบาท
ก็เข้านะครับใครดีใจกับคนที่ถูกนะครับคนที่ซื้อได้นะครับวัดกุดแห่นะครับเข้านะครับเข้าวินนะครับเข้าวิน
ตัวไหนเก้าหนึ่งก็เก้าหนึ่ง
นะครับ
นี่ก็ยังว่ามันออก93ไม่ดีนี่เบอร์ทะเบียนตัวนั้น 9307 สำลี
มันไม่แม่นเลขตัวนี้มันอันหลายคนมันซื้อไม่ได้มีของอีบานนี่แหละไม่อันนี่
บอบไม่ใช่จีกอย่างเดียว
เขาเต็มๆนะครับ 93นะครับเลขที่ผม
เพราะว่าแม่มันมีโชค
สิไปคิดเฮ็ดหยังก็ยังบอกว่าเลขน่ะคือ
สรุปไว้แล้วนะครับเลขที่สรุปไว้นะครับ
เลขพี่ชายเม็ดเดียวหางเดียว 39 นั่นน่ะ
อันนี้เลขที่ผมสรุปไว้เรียบร้อยนะครับ 93นะครับมี93 นะครับ
บ่ได้ฟังสนใจลืมหมด แต่ว่าไม่ใช่จิก
เลขนะครับเพราะว่ามันไปตรงกับวัดกุดแห่นะครับเลขมีการเก็งมา
เอาแบ่งมาได้เลขงวดก็เลยว่ามันสิถือนะ
เลขพี่ชายตัวเดียวเลยครับ 9339
เรียบร้อยนะครับ 93สรุปก่อนหน้านี้นะครับ
มันก็ได้ 20มันได้ 30 บาทบ่แม่
นี่ หลัก 9ก็มานะครับหลัก9 ก็มานะครับ
เปิดเบิ่งละบาทมันได้จักแสน
หลัก9นะครับ
ได้ 200,000 ได้ 20 บาท
คอยดูว่าหลัก 8มันจะมาตามมาอีกหรือเปล่านะครับ
เลขแกสรุปว่าเที่ยงอันนี้
ที่เขียนไว้ที่แรกหลายบาทอยู่20 บาท
ก็เจะคงไม่เอาเนาะเจะคงลูกทุ่งเนาะเจะของจีจริง
3993 นะครับก็ถือว่าโอ้บุญบารมีของกับ ทางวัดกุดแห่นะครับก็สาธุด้วยนะครับ
ว่าตัวเองได้หลายบ่แม่
กับท่านที่ถูกนะครับ
เพิ่นมาเพิ่นได้ 30 บาท
หลายคนก็บอกว่าหาซื้อไม่ได้นะครับ 93 หมดก่อนนะครับ
ก็เฮาเน้นว่า 93เอา 20 คูณ20 เฮาสั่งอีบานจีกถิ่มแรกๆ
แต่ผมก็ซื้อได้นะครับ 39 นะครับ ผมซื้อได้นะครับ ผมซื้อได้นะครับ
เจ้าของเขียนแล้วว่ามันหลายโพดเนาะ
ซื้อได้นิดหน่อยนะครับ ซื้อได้มาสักใบหนึ่งนี่นะครับ
หมด 529 บาท
39 นะครับ
วิ่งเก้าที่สีเม็ดเดียวเขาอีกต่างหากเอ้ยบน
เอานะครับรางวัลที่1มาแล้วนะครับ 9339 นะครับ มาตามคาดนะครับ เลขดังนะครับ มาตามคาดนะครับ
ผมบอกไว้ก่อนนะครับพี่ชายเม็ดเดียวนะครับพี่ชายเม็ดเดียว 9339นะครับพี่ชายเม็ดเดียวมาตรงๆครับไม่ต้องกลับใครจะว่ายังไงก็ช่างครับเลขผมมาก่อนนะฮะ 39
9339 มาตามคาด มาตามคาดนะครับ แต่ 93ผมให้ก่อนนะครับ93ผมให้ก่อน
เออมึงชิงกันเข้าไปเลขบนนี่แหละจะเป็นเลขอาจารย์หวาน10
จานวาสนานี่แหละ
93ผมให้ก่อน
อย่าเบาอย่าเบา มึงสอนกูจำเลขได้กูจำบ่ได้เลย
ออก
โอ้มีเปอร์เซ็นต์สองขาอยู่หมูเขาได้ขาหนึ่งเดียว
โอ้
โอ้
ยเสียดายเด
ย
บอกให้เอา03
03
โอ้เสียดายอีบานใดโอ้เสียดายเด
ไม่ยอมเอา
โอ
ฉันบอกพี่โป้งว่า
ถูก้
ย
ให้เอา 03
ในเว็บ10 บาท
เขาซื้อ903 930 อีบานใด
603 โอ้ ย
ฉันไม่ได้เอาฉันไม่ได้ซื้อ
โอ้เสียดายเด
มันมีคนซื้อใหม่
603
โอ้เสียดาย
03
บอ
เด
04 04อันนะครับโอ
มา04อันแล้วเราไม่ซื้อ
กูก็พูดอยู่ไม่
้ย
โอ้
มีใครซื้อ03ใหม่กูจะซื้อหากแต่ว่ากูเลขนี้ศูนย์
603นะครับ
ยัง
จริง
603
ว่าเขาซื้อ 930
บอ
โอ้
ไอ้นั่น
ย 603 พี่น้องเอ้ย
ยิ่งไอ้ตาย 30 คนน่ะนะก็ยังโทรกันอยู่
โอ้เสียดายเด
ออกจากมานี่
603
เก่า
ป้าคือเสียดายแห้งแท้
โอ้ยมีแต่ 30
ฉันบอกแล้วว่าเลขมันจะออก03มีศูนย์จริงๆ
โอ้ ยเกือบถึงโตด
โอ้
03บ่เอาตัวเดียว09ผัดเอาเป็นบ้าแห้งนี่
ซื้อ02
โอ้
ฉันบอก
เลขออก
ศูนย์มานะครับศูนย์เด่น
พี่โป้งว่าเอาไหม 03 น่ะฉันไม่แน่นแต่ฉันไม่บอก
ศูนย์เด่นก็ศูนย์มานะครับ
อีบานน่ะบอก
โอ้ หนีเลขดังหนีเลขล็อกนะครับหนีเลข1002นี่04หนีไปออก03นะครับ
ไรมัน
โอ้
ดีกูก็ไม่ถูก
700 800 เนาะ
3038นั่นเด้เลขอาจารย์ม่วนนั่นเอ้ย
เออ
นะครับ
038
038
038ก็ช่างมันไม่ได้อยู่ข้างหลัง ถ้ามัน
<laughs>
โอ้ยเบอร์รถคันนั้นออก 2หาย
036 ก็ขอ
โอเคนะครับก็ดีใจกับท่านที่ถูกนะครับท่านที่ไม่ถูกนะครับ
อีหลี ออก2 หายอีหลีเลย 9 3 9 9 3 6อะไรอย่าง 9 3
ก็ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ ไม่ต้องเสียใจไปนะครับ โอ
ออก้อีกแล้วเลขในลำบอกกู
นะครับ
ออกอีกแล้ว
ขอทุกท่านโชคดีนะครับ03นะครับ
กูถูก 03 10 บาท
603นะครับ 603นะครับโอ้โหนิดเดียวนะครับนิดเดียวก็
ทำได้ไร
พอได้ลุ้นกันนะครับ พอได้ลุ้นนะครับ ผมก็ได้ค่าน้ำมันรถคืนนะครับท่านผู้ชมแล้วก็ได้ค่าน้ำมันรถคืนนะครับงวดนี้นะครับก็
นี่แหละฉันจะต่อตกมาใหม่
เป็นแนวทางนะครับ ผมย้ำนะครับ เป็นแนวทางในการลุ้นกันเสี่ยงสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับเท่านั้นนะครับ
ขันมีปัญญาเอาเขาได้หมด
บ่มักเพิ่นว่ากระถามอยู่ได้ล่ะ
ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับ ที่เข้ามารับชมคลิปนี้นะครับ
เด็กมาตกต่อ ก็ยังว่าเลขมีศูนย์นะว่า
เข้านะครับเลขนะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับ
307 งวดที่แล้วนะคะ
ดีใจกับคนที่ถูกด้วยนะครับ
นั่นละ 9307เบอร์ขนาด